สรุปสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเทศไทยรายงานพบผู้ป่วยติดเชื้อใหม่ สอง ราย ส่งผลให้ยอดติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็น สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย ขณะที่รักษาหาย สามพันห้าสิบหก ราย เหลือผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ ห้าสิบเจ็ด ราย และยอดเสียชีวิตคงเดิมที่ ห้าสิบแปด ราย คณะรัฐมนตรีเห็นชอบวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม เป็นวันหยุดราชการชดเชยวันหยุดสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่งผลให้สัปดาห์นั้นมีวันหยุดยาวต่อเนื่อง สี่ วัน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม คณะรัฐมนตรีแจงเลื่อนจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยากลุ่มเปราะบาง รวบยอดให้ สามพัน บาทในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ เหตุติดปัญหาระเบียบกรมบัญชีกลาง คณะรัฐมนตรีเปลี่ยนชื่อเที่ยวปันสุขเป็นเราเที่ยวด้วยกัน โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ องค์การอนามัยโลกเตือนการระบาดของโควิดยังคงห่างไกลจากจุดจบ แม้ยอดติดเชื้อจะพุ่งขึ้น สิบ ล้านราย และยอดเสียชีวิตมากกว่าครึ่งล้าน ยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมด สิบล้านสี่แสนสามหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ ราย เสียชีวิต ห้าแสนแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ราย หรือประมาณ สี่จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ รักษาหาย ห้าล้านหกแสนเก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ราย หรือประมาณ ห้าสิบสี่จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ติดเชื้อทั้งหมด สองร้อยสิบห้า ประเทศและเขตปกครองพิเศษ สิบ ประเทศที่มียอดผู้ติดเชื้อสูงสุดได้แก่ สหรัฐอเมริกา บราซิล รัสเซีย อินเดีย สหราชอาณาจักร สเปน เปรู ชิลี อิตาลี อิหร่าน ประเทศไทยอยู่อันดับที่ เก้าสิบหก ติดเชื้อ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย เสียชีวิต ห้าสิบแปด ราย รักษาหาย สามพันห้าสิบหก ราย